Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song.
พากันย่างลิ้นเนาะตอนนี้ ว่าสิย่างไปอ่าตลาดมืดนั่นนะ โอ้นี่ก็มาฮอดโรงแรมดอกงิ้วแล้วพากันย่างมานี่
อ้าวเป็นเสียงไหมอ่ะ
เสียงตัวนกดิ โอ้งามหลายขนาดเนาะอยู่สามเหลี่ยมทองคำเมืองต้นผึ้งนี่เบิ่งเมื่อคืนนี้ไฟแสงสีงามหลายเนาะอยู่โรงแรมดอกงิ้วนี่ พากันย่างลิ้นตอนนี้
โอ้
ฮะ
เป็นทั่วเลย
แม่ง
นี่นกตกไม้
นกป๊าโธ่
โอ
เบิ่ง้ นกอยู่หั่นนะ
เป็นทั่วเลย
บักหลายตัวจะได้ยินเสียงเลย แต่ว่ามืดบ่เห็นเอาเบิ่งมันมืดนะ
ทั่วเลย
พากันย่างเล่นนะมื้อนี้ก็พากันย่างเล่นแล้วก็เก็บภาพมาฝากพ่อแม่พี่น้องในเบิ่งได้ชมนำกันนะเพราะว่าช่วงนี้ก็ได้ไล่มือแล้วที่ว่าเบาลังบ่ได้เอาคลิปลงนะ ว้าวต้นนกนี่เต็มต้นไม้เลย เสียดายเนาะมาเมื่อคืนเบิ่งบ่เห็นนะอยู่กองเบิ่งบ่เห็นละ ต้นนกนี่เต็มต้นไม้เลย <laughs> มื้อนี้เบาลังก็จะพาพ่อแม่พี่น้องนะมาเที่ยวชมภาพบรรยากาศตอนค่ำอยู่ที่สามเหลี่ยมทองคำเมืองต้นผึ้งแขวงบ่อแก้วเนาะ มื้อนี้เบาลังได้มาก็เลยว่าถือโอกาสเก็บภาพให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะ ตอนนี้บ่าวลั่งก็ได้อยู่ที่เขตบริเวณอ่า โรงแรมดอกงิ้วเนาะ ด้านหน้านี่ก็จะเป็นโรงแรมดอกงิ้วคำเนาะ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นอ่าตลาดมืดเนาะ ตลาดมืดนี่ก็จะเป็นจุดศูนย์กลางบอนชุมนุมของอ่าผู้คนอยู่นี่เนาะที่ว่า มักมาเที่ยวมาเล่นนะ เวลาตอนค่ำเนาะตอนดึกพุ่นนะเขาเจ้าจึงมีคนมามาเที่ยวมาเล่นไล่นะเวลาสิบเอ็ดหรือว่าสิบสองโมงตอนดึกพุ่นแหละมีคนมาเล่นไล่นะเพราะว่าช่วงนี้เขาเจ้ายังเฮ็ดเวียกอยู่เนาะ ประมาณสิบเอ็ดโมงตอนดึกเขาเจ้าจึงเลิกเวียกแล้วก็มาเที่ยวมาเล่นนะเดี๋ยววันนี้จะพาพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่ามาเที่ยวมาชมกันว้าโทมาเห็นสระน้ำวันนี้เนาะ สระน้ำอยู่ข้างโรงแรมดอกงิ้ว เอ่อ
จริงๆ ต้องทำไอโฟนไม่เพอะไรไหม
เบิ่งเนาะสระลอยน้ำ น้ำเย็นขนาดเลยวันนี้เบิ่งป้าโธ่ คนคนบ้านนอกเข้าเมืองแล้ววันนี้ เบิ่งตอนค่ำนี่เขาเปิดไฟสวยงามขนาดเนาะ โรงแรมดอกงิ้วคำในเมืองต้นผึ้ง สามเหลี่ยมทองคำนะแขวงบ่อแก้ว พากันไปย่างลิ้นนะมื้อนี้ ถ่ายรูปป่ะ
เออถ่ายรูปมา
เนี่ยยืนบนนี้เธอไหม
มันเห็นอยู่เนี่ย
เดี๋ยว มานี่นิดนึงเนี่ยบนดอกไฟนี่นะ เออ ยืนบนนี้เออ ให้มาเต็มเออ แป๊บหนึ่งเออนะเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ผู้สาวนิดนึงก่อน
เที่ยวบ่
เดี๋ยว โอ้ น้ำเย็นขนาดนี้ เอายังไปกิน
เป็นผู้หญิงมีแต่ผู้ซื้ออย่างซื้อ ทำเป็นผู้ชายมีแต่มุกเบิ่งเลย นี่เลยสุดของยางครับ
หมดแล้วสวนออกใหม่ เนี่ยนี่
กินมากกันนี่มันนั่นกินมันนั่นกินก่อน
อืม
กินมากมาย
<laughs>
แล้วเข้าไทยบุกผิดกฎหมาย
อืม
ใช่ รัฐบาลเก็บเงิน
โซนเสือ นี่โซนค่ายนั่น โออิชิ